ถ่ายแล้วจ้าวิดีโอได้เลยค่ะ
ไม่มีวันอดตายลูกๆก็เหมือนกันคือแบบเห็น
สาธุค่ะแม่
เห็นทุกอย่างคือดีใจมากนะที่แบบทุกคนอยู่ได้ยืนได้
แม่ นี่ เมื่อวานไปแก้นมมานี่มานะเนี่ย
โอ้โห
นี่แผลยังไม่หายนะก็เลยมา
ลูกแม่ ทำไมต้องแก้อะ เห็นใครเขาไม่เห็นกันหรอก
เพื่อความปัวไงคะ
โอ้โห
เออ
อ๋อเอาสิทุกอย่างก็คือเพื่องานนะ
ใช่
นี้นะฮะ
ใดๆก็คืองาน
เออ มาสามหน่อขาดไอ้
คาราไมอ๋อคาราไมอยู่นี่อ้าวเขาไม่เห็น
เจ้าขาดไอ้คา ขาดไอ้คาเวีย
คาเทียกำลังมา
คาราไม นะ
ไอ้
ลูก
ใช่ไหมอ๋อกำลังม
อาเปียกำลังตาม
อ๋อคาเวียมาอยู่ใช่ไหม
า
เออจริงๆแล้วไอ้ไอ้เจ้าทีมของเรามันไอ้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 เก๋
อืม
ไอ้กิ๊บเก๋มันไปมีธุรกิจส่วนตัวแล้วใช่ไหม
จริงๆก็จะมาแต่
อืม
จริงๆก็จะมาแต่ว่า
ว่าเขาต้องกักตัวเพราะว่าพี่นัทจะแข่งเดี๋ยว
หรอ
กักตัวเรื่องโควิด
ไม่สรุปมันจะกลับมาเต้นปะ
นางก็บอกถ้าเคลียร์ได้นางจะมาเพราะว่าตอนนี้นางหาคนแบบดูแลแทนนางอะยังไม่ได้
เอ้าทำไมอ่ะ
ดูแลคิวให้พี่นัทแทนนางตอนนี้ยังไม่ได้
ใช่แม่ตอนนี้น้องยังหาคนทำ
ด้วยค่ะแพ้ด้วยก็ต้องเฝ้าแต่ว่าทีนี้ถ้าหาคน
เออ เออ
ถ้าหาคนมาดูแลแทนได้ก็คือกลับมาได้
อืม ขอบคุณกระเช้าจากครูด้วยนะคะ ครู นี่นะจริงๆแบบไม่ต้องกระชงกระเช้าก็ได้เพราะว่ามันไม่มีตังค์อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยอยากอันนี้เท่าไหร่
ถือไว้ให้ไง
เนี่ยมากันแบบ ชิวๆมาก เอาของขวัญมาแลกกันนะ
น้องแอมเร
สวัสดีค่ะ
เอามายัง
แม่นะมาแม่
อันนี้สามเหลี่ยมทองคำค่ะ ไปแล้วค่ะ
หนูอาจจะไม่อยากพูดอะไรเยอะแต่ว่าจะทำให้เห็น
เอาของขวัญออกให้ดูชุดนาง
เอ
นะ
หมู
อ เขาบอกว่าฮะอะไรอ่ะ
แม่ ดูชุดคาราไมก่อน
ถอดมาลูกถอดหนูจะกักไว้ทำไมลูก จะกักไว้ทำไมเอาเอากระเป๋ามาลูกเอากระเป๋ามาก่อนลูกอ่ะ คือหนูจัดเต็มมาซะขนาดนี้ลูก
โอ้
คือแบบ
แม่
มันมันไม่ใช่เรื่องที่มันจะต้องแบบมากักอ่ะ
ใส่ชุดมาแบบนี้โซยูต้องมาถือแล้วล่ะ
เอ
ใช่
เอาโซยูมาถือ
้ ย
เนี่ย เออมัน
เอาโซยูมาถือ
มันไม่ใช่นะ
กรุบกรุบ
คือ คือมันไม่ใช่อ่ะ อุตส่าห์จัดเต็มซะขนาดนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะบ้าน
ไอ้เต๋ามึงยอมไหม
บ้านนี้ผู้ชายไม่ปัดแต่ผู้หญิงปาดปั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 ด
เดี๋ยวนะ จริงๆอ่ะ จริงๆนะอีลูกๆเนี่ยมันน่าจะใส่ชุดแบบนี้แล้วมันก็มายืนขายของกับแม่มั่งหนู
เนาะ
อยู่ข้างหลังแล้วแบบไลฟ์สดน่ะ
ใช่ไหม
ได้นะแม่ว่างๆมาเลย
ก็นั่นไงมันไม่ต้องรอว่างมันตั้งใจว่างก็ได้ไง
มาเลยค่ะ
อ่ะอยู่ดีๆโฆษณาก็เข้า
อ่ะ
คืออะไรอ่ะอยู่ดีๆโฆษณาก็เข้าอ่ะงงมาก
ถูกต้องที่สุดค่ะ
เอาแม่ก่อนถ้างั้นถอดแม่ก่อนเอาสวยๆเอาสวยๆมึงจะให้เขาขายของเลยตายแล้วใช้งานเขาเลยอ่ะ
ไปงาน กุ้งกุ้งของพี่ค่ะ